สวัสดีครับแฟนคลับของอาลั่วลั่วปิงเหอและก็เสิ่นชิงชิวเนาะ นี่ก็มาถึงบทพิเศษบทสุดท้ายแล้วมีชื่อว่าบทสัมภาษณ์สบายสบายกับเสิ่นชัว เสิ่นลั่ว และก็อาเสิ่นกับอาลั่วว่าด้วย100คำถามคู่รัก100คำถามคู่รักเป็นแบบทดสอบสนุกๆว่าคู่รักจะตอบตรงกันไหมซึ่งชุดคำถามเหล่านี้หาได้ทั่วไปทางอินเทอร์เน็ตและถูกนักเขียนหลายท่านไปเขียนล้อเลียนผู้ให้สัมภาษณ์ก็คือลั่วปิงเหอกับเสิ่นชิงชิวผู้ดำเนินการสัมภาษณ์เซียงเทียนตาเฟยจีผู้เตรียมคำถามระบบของเซียงเทียนตาเฟยจีมอบหมายภารกิจให้เขาหนึ่งอย่างโดยมาพร้อมกับแบบสอบถามที่พิลึกกึกกือชุดหนึ่งเป็นแบบสอบถามที่ไม่รู้ว่าตกลงแล้วจะไปถามไปเพื่ออะไรกันแน่ยิ่งอ่านคำถามก็ยิ่งอุบาทขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถึงจะอุบาทยังไงเขาก็ต้องสะสมแต้มนี่นะหลังจากยอมละทิ้งศักดิ์ศรีซึ่งเดิมก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วไปวิงวอนขอร้องลูกพี่เซินในที่สุดเสิ่นชิงชิวก็ยอมฝืนใจพาศิษย์ผู้นั้นที่เขาเลี้ยงต้อยเอ้ยไม่ใช่เลี้ยงจนโตมาให้สัมภาษณ์ผลยังเป็นดั่งข้างล่างนี้ช่างชิงหัวโปรดบอกชื่อของพวกเขาด้วย ลั่วปิงเหอที่เพิ่งจะนั่งลงได้ยินคำถามนี้เข้าก็เลิกคิ้วทีหนึ่งกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ว่ากระทั่งชื่อยังไม่รู้จะมาถามทำไมช่างชิงหัวอายุของเจ้าคือพูดกันตามสัตย์เสิ่นชิงชิวก็ไม่รู้อายุที่แท้จริงของร่างนี้เหมือนกันเขาเงยหน้าขึ้นมองช่างชิงหัวเจ้าควรจะรู้ดีกว่าใครไม่ใช่หรือ ช่างชิงหัวควงพู่กันในใจนึกว่าคำถามนี้เขาเองก็ไม่คิดมาก่อนงั้น ก็มั่วเอาแล้วกันว่าแล้วก็ตวัดพู่กันเขียนตัวเลขไป2ตัว ช่างชิงหัวเพศของท่านคือ เปิดฉากด้วย3คำถามปัญญาอ่อนติดกันลั่วปิงเหอเลยขี้เกียจจะตอบเสิ่นชิงชิวก็อดรนทนไม่ไหวแล้วเช่นกันถูกจัดให้ได้อยู่ในหมวดนิยายรักของเว็บจอจอนายว่าไงล่ะ ช่างชิงหัวขีด คำถามไร้สาระระดับเดียวกันนี้ทิ้งไป30กว่าข้ออย่างเงียบๆจากนั้นถามใหม่ว่านิสัยของเจ้าเป็นอย่างไรล่ะเสิ่นชิงชิวคิดก่อนจะกล่าวว่า ยังพอจะใช้ได้ไหมอยู่มั่งยังไงผู้แซ่เสิ่นก็น่าจะจัดอยู่ในประเภทคบคนง่ายนะ ลั่วปิงเหอตอบว่าไม่รู้สิช่างชิงหัวนิสัยของอีกฝ่ายล่ะ เสิ่นชิงชิวร่ายไปทีละอย่างขี้แยอ่อนไหวเหมือนเด็กผู้หญิงความรักขึ้นสมองเอาแต่ใจเกาะหนึบเป็นตังเม ในดวงตาลั่วปิงเหอเริ่มมีรื้นน้ำเป็นประกายรู้สึกเหมือนถูกรังเกียจเข้าแล้วเกิดเป็นความเจ็บปวดนิดๆแต่ก็ยัง คงตอบคำถามได้ให้โดยดีนิสัยของซือจุนแน่นอนกว่าที่ดีที่สุดทั้งอบอุ่นอ่อนโยนทั้งกล้าหาญทั้งคอยดูแลห่วงใยเสิ่นชิงชิวเงียบทำไมอยู่ๆก็รู้สึกละอายขึ้นมาแล้วเนี่ยเขากระแอมสองทีกล่าวเสียใหม่ว่าเด็กคนนี้ความจริงแล้วนิสัยไม่เลวเลยมีข้อดีประการหนึ่งที่หาได้ยากนักก็คือว่าง่ายแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ ลั่วปิงเหอแก้มแดงเรือ ช่างชิงหัวถามห้วนๆพวกเจ้าพบกันครั้งแรกตอนไหนและที่ไหน คำถามนี้เขาเองก็รู้คำตอบนะเนี่ย ลั่วปิงเหอครั้งแรกที่พบซูจุนเป็นตอนที่ข้าเพิ่งผ่านการทดสอบเพื่อเข้าเป็นศิษย์ชางสยงสารเสริมชิงชิวอึดอัดเล็กน้อยคนที่ลั่วปิงเหอได้พบในตอนนั้นไม่ใช่ตนแต่เป็นตัว original อีกอย่างมันก็ไม่ใช่ความทรงจำที่ดีอะไรเลยเขาโบกพัดผ่านผ่านผ่านช่างชิงหัวความประทับใจตัวแรกในตัวของอีกฝ่าย ลั่วปิงเหอย้อนรำลึกความจำต่อเขากล่าวเสียงเบาหวิวว่าเซียนผู้สูงส่งได้แต่มองอยู่ไกลๆแต่ไม่กล้าอาจเอื้อม เฉินชิงชิวกล่าวตามความจริงซาลาเปาพุ่งลูกแถมยังเป็นละอ่อนน้อยที่หล่อมากด้วย ช่างชิงหัว ชอบส่วนไหนของอีกฝ่ายเฉินชิงชิวกล่าวอย่างใจดีมีเมตตาว่าง่ายดี ลั่วปิงเหอยิ้มบางไม่ว่าจะแง่ไหนของซูจุนของข้าก็ชอบหมด ช่างชิงหัวไม่ชอบส่วนไหนของอีกฝ่าย ลั่วปิงเหอตอบโดยไม่ลังเลไม่มีเฉินชิงชิวเห็นเขาตอบได้อย่างเด็ดขาดราวกับตัดตะปูเหล็ก ตัดเหล็กเช่นนี้ก็ซึ้งใจนิดๆซึ้งมาซึ้งกลับกล่าวบ้างว่าไม่มีเหมือนกันขืนพูดส่วนที่ไม่ชอบจริงๆแล้วก็เป็นได้ทำให้เขาร้องไห้ออกมาต่อหน้าคนนอกแน่แบบนั้นล่ะขายขี้หน้าอีกตายเลย ช่างชิงหัวท่านเรียกอีกฝ่ายว่าอย่างไรลั่วปิงเหอหมดอารมณ์หันมาถามว่าซูจุนคำถามพวกนี้ช่างพิลึกกึกกือเสียจริงๆตกลงพวกเรามาทำอะไรกันหรือขอรับ เฉินชิงชิวกล่าวอย่างใจเย็นว่าปิงเหอเด็กดีตามตามน้ำไปก็พอนึกเสียว่าช่วยชีวิตอาจารย์อาช่างของเจ้าสักครั้งเถอะ ช่างชิงหัวอยากให้อีกฝ่ายเรียกอย่างไรลั่วปิงเหอหน้าแดงเฉินชิงชิวเห็นเขาทำท่าเอียงอายก็นึกสังหรณ์ในใจขึ้นมาตังหงิดตังหงิดโบกไม้โบกมือกล่าวว่าผ่านผ่านผ่าน ถึงไหนละช่างชิงหัวเห็นว่าแบบนี้ต้องได้อะไรเด็ดๆแน่เลยรีบยุว่าผ่านอะไรเล่าที่กี่ข้อกี่ข้อก็ผ่านผ่านแบบนี้ยังจะมีให้อะไรถามอีกล่ะปิงเกอเอ้ยศิษย์หลานพูดออกมาได้เลยลั่วปิงเหอเหลือบมองเฉินชิงชิวอย่างขลาดขลาดทีหนึ่งกล่าวเสียงเบาว่าก็เรียกอย่างที่คู่สามีภรรยาทั่วไปเขาเรียกกันนั่นแหละ ช่างชิงหัวรีบพูดทันทีลูกพี่เสินได้ยินแล้วใช่ไหมปิงกะเอ้ยศิษย์หลานอยากเรียกเจ้าแบบคู่สามีภรรยาเขาเรียกกันเซียงกงฟู่จีนเล่ากงจะเรียกเอาสักอย่างก็แล้วกัน เซียงกงก็หมายถึงคำเรียกสามีแบบยกย่องสุภาพนะเล่ากงเป็นคำเรียกสามีแบบสนิทสนม เฉินชิงชิวกล่าวว่าเจ้าหุบปากไปเลยช่างชิงหัวหากใช้สัตว์มาเปรียบเจ้าคิดว่าอีกฝ่ายก็คือลั่วปิงเหอตอบโดยไม่ต้องคิดกระเรียนขาวเฉินชิงชิวกล่าวว่าถ้าเป็นสัตว์จะนึกไม่ออกถ้าเป็นพืชแล้วก็มีดอกบัวดำไหม ดอกบัวดำอุปมาหมายถึงคนที่ภายนอกดูสูงส่งบริสุทธิ์อ่อนแอน่าทนุถนอมแต่ภายในชั่วร้าย โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ <coughs> ถึงไหนแล้วเนี่ย ลั่วปิงเหอถามอย่างไม่เข้าใจซือจุนดอกบัวสีดำด้วยหรือขอรับ ช่างชิงหัวหากจะส่งของขวัญให้อีกฝ่ายจะเลือกส่งอะไรและตัวเองอยากได้อะไร ลั่วปิงเหอตอบว่าขอเพียงซือจุนเอ่ยมาไม่ว่าของอะไรข้าก็ให้ได้ทั้งนั้นเฉินชิงชิวกล่าวตามตรงเหมือนจะมีอะไรที่อยากให้ได้เป็นพิเศษนะในฐานะที่เป็นเจ้ายอดเขาคนหนึ่งไม่มีของใดลำบากเกินเอื้อมจริงๆนั่นแหละคิดดูก็เหมือนนั่งอยู่บนภูเขาทองคำรู้สึกสิ้นเปลืองจริงๆลั่วปิงเหอตอบว่าถ้าเช่นนั้นข้าขอให้ซือจุนอยู่กับข้า3 วันโดยไม่สนใจผู้ใดช่างจิงหัวเอาลิ้นแตะปลายพู่กันพึมพำว่าทำไมถึงไม่ขอตลอดชีวิตล่ะลั่วปิงเหอส่ายหน้าเดี๋ยวซือจุนไม่มีความสุขเห็นเขามีท่าทีตรอมตรมราวกับเมียผู้ชอกช้ำช่างชิงหัวก็อ้าปากค้างเฉินชิงชิวกลับตอบสบายสบายว่าเจ้าเด็กคนนี้คิดอะไรสเปะสปะอีกแล้ว หวยซือไม่มีความสุขตรงไหนกัน ช่างชิงหัวความสัมพันธ์ของเจ้าไปถึงขั้นไหนกันแล้วเฉินชิงชิวที่ควรทำก็ทำแล้วที่ไม่ควรทำก็ทำไปแล้วอีกเหมือนกันลั่วปิงเหอตัดพ้อทำไมถึงมีที่ไม่ควรทำด้วยเหรอหรือจุนคิดว่าพวกเราไม่ควรทำอย่างนั้นเหรอเฉินชิงชิวเปล่าหน้าหากมีเรื่องไม่ควรทำจริงๆเว่ยซือก็ไม่ปล่อยให้เจ้าทำอยู่แล้ว ช่างชิงหัวพวกเจ้ามีนัดแรกกันที่ไหนลั่วปิงเหอตอบว่าคุกน้ำวังห้วนฮาวาช่างชิงหัวฮะ เฉินชิงชิวฮะปิงเกอท่านเรียกว่าแบบนั้นว่านัดเหรอช่างชิงหัวบรรยากาศตอนนั้นเป็นอย่างไรลั่วปิงเหอตอบว่าไม่ดีนักความจริงแล้วเอาคำว่าไม่ดีนักมาใช้บรรยายไม่ได้เลยต่างหากล่ะ ช่างชิงหัว แล้วสถานที่นัดเจอกันเป็นประจำล่ะเฉินชิงชิวเอามือข้างหนึ่งเท้าคางพอลืมตาตื่นที่เห็นก็คือเขาพอหลับตาที่เห็นในฝันก็ยังคงเป็นเขาอีกนั่นแหละนี่จะถือเป็นการนัดเจอกันตลอดเวลาได้ไหม ลั่วปิงเหอถามอย่างระมัดระวังซือจุนรู้สึกเบื่อหรือไม่เฉินชิงชิวลูบหลังเขาไม่เลยเจ้าน่ะชอบคิดมากอยู่เรื่อย ช่างชิงหัวนึกใครเป็นแฟนปิงเกอไม่ถูกสิใครบอกว่าเป็นแฟนปิงเม่ยก็นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนี่เพิ่งมากี่คำถามท่านเซินก็ต้องปลอบเขาถึง3 ครั้งแล้วแก้วตาดวงใจอันเปราะบางแตกแล้วก็ประสานประสานแล้วแตกใหม่แล้วก็ประสานไปเรื่อยๆแบบนี้เมื่อไหร่จะสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยรำคาญตายชักเฉินชิงชิวเลยดูเหมือนครูอนุบาลที่คอยดูแลเด็กน้อยช่างชิงหัวใครเป็นฝ่ายสารภาพรักก่อนลั่วปิงเหอข้า เฉินชิงชิวก็ต้องเขาอยู่แล้วละช่างชิงหัวอีกฝ่ายทำอะไรแล้วคุณจะรู้สึกหมดปัญญารับมือเฉินชิงชิวแบมือกล่าวอย่างจนใจเวลาเขาร้องไห้สะอื้นนี้เลยที่ทำให้ข้าทำอะไรไม่ถูกลั่วปิงเหอเวลาซือจุนโกรธขึ้นมาข้าก็หมดปัญญาจะรับมือแล้วช่างชิงหัวหัวเราะฮ่าฮ่าเขย่าขาจดจำคำตอบลงกระดาษพลางนึกแขวะอยู่ในใจเหมือนครูกับนักเรียนอนุบาลจริงๆช่างชิงหัวเวลาพวกคุณสองคนอยู่ด้วยกันเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกใจเต้นได้มากที่สุดลั่วปิงเหอตอบอย่างเป็นจริงเป็นจังว่าตอนซือจุนลูบหัวและก็สอนข้า ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> นี่ไปจิบน้ำมา คำถามข้อมีว่าอ๋อ เวลาเขาร้องไห้สึกสะอื้นนี้เลยที่ทำให้ข้าทำอะไรไม่ถูกลั่วปิงเหอเวลาซือจุนโกรธขึ้นมาข้าก็หมดปัญญาจะรับมือละ ช่างชิงหัวทำเสียงฮ่าอ้าขาเขย่าขาจบคำตอบลงบนกระดาษพลางนึกแขวะอยู่ในใจว่าเหมือนครูกับนักเรียนอนุบาลจริงๆเอาซ้ำเนี่ย ช่างชิงหัวเวลาพวกคุณสองคนอยู่ด้วยกันเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกใจเต้นได้มากที่สุด อ้าวเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วนี่ตอนซือจุนลูบหัวแล้วก็สอนข้าอ๋อ เฉินชิงชิวตอนเขาขอร้องข้าด้วยน้ำตานองหน้าละมั้งลั่วปิงเหอกล่าวอีกว่าและก็ตอนดุข้าทุบตีข้าเขาร่ายอย่างเคลิบเคลิ้มเฉินชิงชิวชินชาจนถือเป็นเรื่องปกติแล้วช่างชิงหัวเพิ่มหมายเหตุลงไปข้างชื่อลั่วปิงเหิงเงียบๆว่าสายเอ็ม เข้ากระดูกเกินเยียวยาช่างชิงหัวเจ้าเคยโกหกอีกฝ่ายหรือไม่เจ้าโกหกเก่งหรือไม่เพิ่งจะถามคำถามนี้เสร็จเขาก็เขียนคำถามว่าก็เขียนคำว่าโกหกเป็นไฟตัวโตๆไว้ข้างหลังชื่อลั่วปิงเหอลั่วปิงเหอตอบว่าเคยแต่ต่อไปนี้ไม่แล้วล่ะช่างชิงหัวเคยทะเลาะกันหรือไม่ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเฉินชิงชิวถอนใจเวลาทะเลาะกันรุนแรงเชียวละตอนนี้มาคิดดูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงทะเลาะกันอันที่จริงก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ทั้งนั้น ลั่วปิงเหอกล่าวอย่างขุ่นเคืองเอาแต่ถามเรื่องพวกนี้ทำไมกันรังแต่จะทำให้ซือจุนไม่มีความสุขโดยใช่เหตุ ช่างชิงหัวแบกมือกล่าวว่าถือเป็นความผิดของข้าก็แล้วกันช่างชิงหัวหลังจากนั้นคืนดีกันได้อย่างไรเฉินชิงชิวโบกมือปั๊บปั๊บปั๊บคือผู้กอบกู้โลกใบนี้ฮะ ปั๊บปั๊บ <laughs> ช่างชิงหัวความสัมพันธ์ของพวกเจ้าเป็นที่รับรู้ของสาธารณชนหรือว่าเป็นความลับเฉินชิงชิวย้อนถามเจ้าเคยได้ยินแค้นซุนซานไหมล่ะก็นั้นแหละ จากนั้นคำถามต่อๆมาก็ ดิ่งลงต่ำกว่าใต้สะดือทั้งหมดช่างชิงหัวกระแอมให้คอโล่งก็ถามหน่อยเหอะว่าเจ้าอยู่ฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับลั่วปิงเหอไม่เข้าใจแปลว่าอะไรอ่ะเขาไม่เข้าใจจริงๆส่วนเฉินชิงชิวแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจบกพัดกล่าวว่าไม่มีใครรู้ว่าแปลอะไรงั้นผ่าน ช่างชิงหัวถามว่าทำไมถึงตกลงใจเช่นนี้เฉินชิงชิวคิดคิดก่อนตอบข้าก็ไม่รู้มั่วๆซั่วๆเป็นแบบนี้ไปแล้วอาจเพราะรู้สึกว่าเขาน่าสงสารมั้ง ลั่วปิงเหอถามอย่างสงสัยข้าก็ยังคงไม่เข้าใจคำถามอยู่ดีเฉินชิงชิวตบๆกระหม่อมเขากล่าวอย่างจริงใจว่าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรยังไงเจ้าก็ไม่ขาดทุนหรอกช่างชิงหัวสถานที่ที่มีความสัมพันธ์แบบเนื้อแนบเนื้อครั้งแรกที่ไหน เฉินชิงชิวกำลังจะตอบที่เขาฝัง ลั่วปิงเหอก็ชิงตอบว่าชิงจิงเฟิงฮะ ลั่วปิงเหอ ชิงเก่าย้ำว่าชิงจิงเฟิงเรือนไผ่ เสิ่นชิงชิวคิดในใจเอาละลั่วปิงเหอไม่ยอมรับครั้งแรกที่ล้มเหลวนั่นน่ะชิงจิงเฟิงก็ชิงจิงเฟิงไม่แก้ก็ได้เถียงไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเอาที่สบายใจละกัน <laughs> ช่างชิงหัวตอนนั้นรู้สึกอย่างไรเสิ่นชิงชิวไม่ส่งเสียงหากพูดความจริงออกไปก็มีแค่สามคำว่าเจ็บเจ็บมากและเจ็บโว้ยแต่จะเป็นการหักหน้าลั่วปิงเหอต่อหน้าคนอื่นเกินไป ลั่วปิงเหอกล่าวอย่างทอดถดท้อ ซื่อจุนพิเศษจริงๆแต่ข้าสิไม่ได้เรื่องเลยช่างชิงหัวเช้าวันต่อมาของค่ำคืนแรกประโยคแรกของเจ้าคือ ลั่วปิงเหอซื่อจุนอาหารเช้าเสร็จแล้วขอรับเสิ่นชิงชิวอย่าเพิ่งพูดอะไรใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อน ช่างชิงหัวแต่ละเดือนร่วมหอกันกี่ครั้งเสิ่นชิงชิวไม่อยากจะเชื่อใครมันจะว่างไปนับของพันนี้กัน แล้วก็นะทำไมคำถามมันถึงได้วิปริตขึ้นทุกทีวะลั่วปิงเหอตอบอย่างตั้งอกตั้งใจว่านับคร่าวๆก็ทุก3 วันหากซูจุนอารมณ์ดีบางครั้ง2 วันก็ยอมให้ข้าแตะต้องครั้งหนึ่ง ช่างชิงหัวกัดพู่กัน จดไปก็บ่นพึมพำนี่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ character ที่เราวางไว้จากต้นเดือนยันท้ายเดือนไม่เคยเว้นว่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่นา ช่างชิงหัวส่วนใหญ่แล้วสถานที่แนบชิดสนิทสนมกันมักเป็นที่ไหนเฉินชิงชิวเขามักจะฝังใจกับเรือนไผ่เป็นพิเศษลั่วปิงเหอพยักหน้ายิ้มจนตาหยี ช่างชิงหัวมีที่ที่อยากลองไป XXX กันดูบ้างไหม เฉินชิงชิวทำที่ไหนก็เหมือนกันจะเปลี่ยนที่ทำไม ลั่วปิงเหอตอบง่ายๆไปจันเฟิงทั่วทั้งห้องเงียบกริบลั่วปิงเหอกล่าวหน้าตาเฉยลานฝึกวิชาของไปจันเฟิงเฉินชิงชิวเอากับเขาสิช่างชิงหัวไม่รักหน้าหรือว่าไม่รักชีวิตเนี่ย ช่างชิงหัวเวลา XX กันพวกเจ้าตกลงกันว่าอย่างไรลั่วปิงเหอถ้าเจ็บก็บอกต้องบอกเลยนะ เฉินชิงชิวห้ามร้องไห้ช่างชิงหัวข้าว่าพวกเจ้าเข้าใจความหมายของคำว่าตกลงกันผิดไปหรือเปล่า ช่างชิงหัวคำพูดที่ว่าหากไม่ได้หัวใจมาอย่างน้อยก็ต้องได้ตัวมาครองเจ้าเห็นด้วยหรือไม่กับความคิดนี้ เฉินชิงชิวกล่าวอย่างไม่เห็นด้วย loser ความคิดของพวกขี้แพ้ชัดๆลั่วปิงเหอตอบว่าไม่มีใจให้ได้ตัวมาจะมีประโยชน์อะไรช่างชิงหัวรู้สึกสลดใจเป็นอันมากลั่วปิงเหอที่เขาเขียนขึ้นมาเห็นชัดว่าเป็นม้าพ่อพันธุ์ไร้เทียมทานที่แสวงหาแต่ XXX ตัวหนึ่งเคยจับสาวๆขึง XXX อย่างน้อยก็เลข2หลักละเขารู้ว่าลั่วปิงเหอที่อยู่ในโลกอันแสนจะพิลึกกึกกือใบนี้กลายเป็นเกย์ไปแล้วแต่เขาเป็นเอามากถึงขนาดนี้ได้อย่างไรกันตกต่ำมาถึงขั้นนี้ได้อย่างไรช่างชิงหัวกล่าวว่าหากว่าอีกฝ่ายถูกคนร้ายข่ม แค่แค่ขืนไปแล้วเจ้าจะทำอย่างไร คำถามนี้ถามได้เว่อร์วังไปหน่อยไหมเฉินชิงชิวอึ้งไม่พูดไม่ออกอยู่นานก่อนจะกล่าวว่าใครมันจะคิดสั้นกล้ามาข่มขืนเขาอยากตายทั้งทีก็หาวิธีตายมันสวยๆหน่อยไม่ได้หรือ ลั่วปิงเหอ ถกแขนเสื้อกล่าวช้าๆทีละคำจับหั่นเป็นแท่งและโยนลงไปในห้วงอเวจีจากนั้นค่อยๆคิดหาวิธีมาเล่นกับมันสัก10 ปีก่อนค่อยฆ่าให้ตายช่างชิงหัวหากว่ามีสหายสนิทของเจ้าคนหนึ่งมาบอกเจ้าว่าคืนนี้ข้าเหงาเหลือเกินขอแค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นขอมีความสัมพันธ์เนื้อแนบเนื้อกับเจ้าเจ้าจะ ลั่วปิงเหอกล่าวอย่างไม่สนใจใยดีว่าข้าไม่เคยมีสหายที่หน้าด้านไร้ยางอายแบบนั้นข้าไม่ต้องการสหายด้วยเสิ่นชิงชิวก้มหน้าเอาฝาถ้วยชาปาดใบชาที่ผิวน้ำแล้วจิบคำหนึ่งข้าก็ไม่มีเหมือนกันลั่วปิงเหอกล่าวอย่างสงสัยอย่างนั้นหลิวอาจารย์อาหลิวไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้ใช่หรือไม่น้ำชาพุ่งพรวด ช่างชิงหัวที่ถูกน้ำชากระเด็นใส่ไปครึ่งตัว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่แห้งสะอาดแล้วกลับมาสัมภาษณ์ต่อ เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งกาจเรื่องในห้องหอหรือไม่อีกฝ่ายล่ะเสิ่นชิงชิวหัวเราะแฮ่ ลั่วปิงเหอก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เสิ่นชิงชิวเห็นเขาทำหน้าหม่นหมองโศกเศร้าสุดจะเอ่ยก็นึกสงสารหันไปต่อว่าช่างชิงหัว เรื่องไม่ควรพูดยังจะมาพูดอีกหรือผ่านผ่านผ่าน ช่างชิงหัวเอามือแคะหูถือว่าข้าผิดละกัน ช่างชิงหัวชอบแนว SM ไหม ลั่วปิงเหอถามว่ามันคืออะไรอีกล่าสุดจุนทำไมข้ายิ่งฟังยิ่งมีแต่คำถามที่ไม่เข้าใจมากขึ้นทุกทีแล้ว เสิ่นชิงชิวที่เขาถามเจ้าก็คือเจ้าชอบให้ข้าตีเจ้าดุด่าเจ้าหรือว่าถูกข้าเอาเข็มจิ้มใช้เทียนลนอะไรพวกนั้นไหมเจ้าจะรู้สึกอะไรไหม ลั่วปิงเหอตอบแบบอายๆด้วยเสียงเบาหวิวว่าในเมื่อซูจุนเป็นผู้กระทำศิษย์จะไม่ชอบได้อย่างไร ช่างชิงหัวเก็ตทันทีจดยิกลั่วปิงเหอสนใจแนว SM มาก ช่างชิงหัว เรื่องในห้องหอที่ค่อนข้างทรมานคือลั่วปิงเหอเล็กไป เสิ่นชิงชิวใหญ่ไป ช่างชิงหัวนึกด่าศิษย์อาจารย์คู่นี้ว่าช่างไม่มียางอายเอาเสียเลยพลางเขียนออกไปว่าเอาใจเอาเองแล้วกัน <laughs> เข้าใจเอาเองแล้วกันช่างชิงหัวฝ่ายรับเคยยั่วยวนก่อนหรือไม่ช่างชิง <laughs> เสิ่นชิงชิวเอามือชี้ตัวเองข้าหรือข้าดูเหมือนคนที่จะทำเรื่องแบบนั้นหรือไง ช่างชิงหัวกล่าวเงืนงำมันบอกยากนะที่เจ้าเองก็ดูเหมือนชายแท้ช่างชิงหัวชอบให้อีกฝ่ายจูบที่ตรงไหนลั่วปิงเหอตอบว่าหน้าผากนิ้วริมฝีปากและก็ทุกๆที่เลย เสิ่นชิงชิวกล่าวอย่างจนใจว่าความจริงเด็กคนนี้จูบไม่ค่อยเป็นหรอกกัดเป็นอย่างเดียว ช่างชิงหัวระหว่างที่XXX วิธีที่ทำให้อีกฝ่ายมีความสุขมากที่สุดก็คือ เสิ่นชิงชิวชมว่าเขาเก่งขึ้นไง ลั่วปิงเหอตอบว่าไม่ร้องไห้นะช่างชิงหัวเขียนปราดเติมลงไปอีกประโยคอย่างไม่ใส่ใจข้อเรียกร้องของท่านเซินต่ำมากจริงๆช่างชิงหัวตอนนั้นเจ้าคิดอะไร เฉินชิงชิวไอ้คนคิดคำถามนี้มันบอกมาออกมามันเป็นใครวะเคยมีประสบการณ์มั้งไหมเวลาแบบนั้นนอกจากฟ้าขาวโพลนแล้วใครมันยังจำไปคิดเรื่องอะไรได้อีก ช่างชิงหัวถามว่าเวลาถอดเสื้อผ้าคืนเจ้าถอดเองหรืออีกฝ่ายช่วยถอดให้เฉินชิงชิวคืนให้เขาถอดข้าคงไม่มีเสื้อผ้าเหลือให้สวม ลั่วปิงเหออธิบายซูจุนเวลาแบบนั้นข้าจะควบคุมเรี่ยวแรงของตัวเองได้อย่างไรช่างชิงหัวหนึ่งคืนส่วนใหญ่ประมาณกี่ครั้งเฉินชิงชิวกี่ครั้งเหรอไม่นะข้าว่าเรื่องนี้มีคนมานั่งนับจริงๆด้วยเหรอช่างชิงหัวพลิกหน้ากระดาษเตรียมถามต่อลั่วปิงเหอที่หมดความอดทนไปนานแล้วหัวเราะเย็นยะเยียบอยากรู้จริงๆล่ะคืนนี้จะลองนับดูแล้วมาบอกเจ้า อาจารย์อาช่างก็ใช้ได้แล้ว ช่างชิงหัวคำถามสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจริงๆนะประโยคที่อยากบอกอีกฝ่ายมากที่สุดก็คือศิษย์อาจารย์คู่นี้สบตากันแวบหนึ่งเฉินชิงชิวโบกพัดจีบกล่าวว่าเลิกงานแล้วปิงเหอกลับบ้านกินข้าวลั่วปิงเหอตอบอย่างว่าง่ายว่าได้สิขอรับเขาโอบไหล่ของเฉินชิงชิวด้วยมือข้างเดียวเตะประตูออกไปทันทีลมหอบใหญ่ม้วนเข้ามาในห้องทำเอากระดาษคำถามที่ช่างชิงหัวเพิ่งเขียนเสร็จปลิวไปทั่ว ช่างชิงหัวมุมปากกระตุกไม่หยุดเขาย่อบกายลงไปเก็บขึ้นมาได้ 2-3 แผ่นผ่านไปสักพักก็เอาอ่อนลงไปเดียวนั้นเลย หวงกวางสยงเล่นผมเขาแล้วเนี่ยนี่มันไม่ใช่ประโยคที่พวกคุณอยากบอกกันและกันมากที่สุดเสียหน่อยโทษภารกิจของผมพี่ระบบอย่าหักคะแนนเร็วขนาดนี้สิเหลือแค่คำถามสุดท้ายไม่ได้ถามให้เสร็จแค่นั้นเอง หวงกวางสยงทำผมซวยแล้วไหมล่ะ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามรับฟังรับชมมาถึงบัดนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เรื่องต่อไปนะครับ นักรักพเนจรสุดขอบฟ้า เฮ้ยใช่เหรอ จอมยุทธพเนจรสุดขอบฟ้าเอ้ยไม่ใช่อีกแหละ เรื่องนั้นแหละครับขอบคุณครับ